จังหวัดลพบุรีจับสลากรายชื่อผู้ขึ้นบัญชีสำรอง ผู้ประสงค์จะจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลของจังหวัดลพบุรีครับ ช่วงบ่ายวันที่ 26 กันยายน 2568 ที่ห้องประชุมทานตะวันชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดลพบุรี นายปรัชญาเปปาตังรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานการจับสลากรายชื่อผู้ขึ้นบัญชีสำรอง ผู้ประสงค์จะจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลของจังหวัดลพบุรี โดยมีคณะกรรมการนะครับเจ้าหน้าที่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมในการจับสลากในครั้งนี้ครับด้วยจังหวัดลพบุรีดำเนินการจัดทำบัญชีสำรองผู้ประสงค์จะเป็นตัวแทนจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลของจังหวัดและก็สำนักงานคลังจังหวัดลพบุรี ร่วมกันใช้บัญชีสำรอง 100 ราย โดยมีอายุขัยบัญชีสำรอง 2 ปี หรือเมื่อสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลมีหนังสือแจ้งให้เปลี่ยนแปลงเป็นอย่างอื่น เพื่อส่งให้สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อพิจารณาอนุมัติเป็นบัญชีสำรองของจังหวัดลพบุรี โดยมีผู้ผ่านเกณฑ์คุณสมบัติตามประกาศจำนวน 3,503 ราย และผู้พิการจำนวน 85 ราย มีการคัดเลือกให้เหลือ 100 ราย โดยใช้วิธีการจับสลากรายชื่อของผู้มีสิทธิ์เพื่อขึ้นทะเบียนเป็นบัญชีสำรอง ผู้ประสงค์จะจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลของจังหวัดลพบุรี และมีการถ่ายทอดสดการจับสลากผ่านทาง Facebook Live สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรี และที่ทำการปกครองจังหวัดลพบุรี เพื่อให้กระบวนการคัดเลือกมีความโปร่งใสและเป็นธรรม จังหวัดลพบุรีได้ดำเนินการคัดเลือกผู้ขึ้นบัญชีสำรองตัวแทนจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลของจังหวัดลพบุรีจำนวน 100 ราย โดยวิธีการจับสลากเป็นที่เรียบร้อยแล้วกำหนดขึ้นบัญชีเป็นระยะเวลา 2 ปี นับแต่วันประกาศรายชื่อ ตามบัญชีรายชื่อที่แนบท้ายประกาศนี้ณวันที่ 26 กันยายน 2568 ลงนามโดยนายอำพล อังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีครับ
สำนักงานกินแบ่งรัฐบาลก็จะทำการตรวจสอบรายชื่อทั้ง100 รายก่อนที่เราจะได้ใช้นะคะว่า คุณสมบัติครบถ้วนจริงๆตามที่สำนักงานสลากได้ประกาศไว้ไหมอย่างเช่นเป็นข้าราชการไหมเพราะในเบื้องต้นเราจะไม่สามารถตรวจสอบได้ค่ะว่ารายชื่อที่ผ่านเข้ามาเนี่ยเป็นข้าราชการหรือเป็นพนักงานหรือเป็นลูกจ้างหรือเปล่าค่ะเขาก็จะไปตรวจสอบเชิงลึก2จะไปตรวจสอบอีกว่าเป็นคู่ค้ากับสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือเปล่ากรณีหวยที่รับจากไปรษณีย์นะคะหวยออนไลน์หรือชื่อต่างๆค่ะว่ามีชื่อซ้ำกันหรือเปล่าหากมีชื่อซ้ำเมื่อถึงลำดับท่านก็จะต้องขอใช้แค่อย่างเดียวว่าท่านประสงค์ถ้าท่านประสงค์จะใช้บัญชีสำรองนี้ท่านก็จะต้องแจ้งสละสิทธิ์บัญชีเดิมของท่านไปค่ะโดยประมาณนี้ค่ะขอบพระคุณค่ะ